แครี่เธอมีความฝันอยากจะเข้าร่วมทีมฟุตบอลตอนเธอเป็นเด็ก ดูสิว่าเธอเล่นฟุตบอลเก่งแค่ไหน เธอเก่งมากเลยนะ ก็ทำได้ดีนะครับ โทษนะครับคุณผู้หญิง คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าครับสวัสดีค่ะ ฉันว่าเราเล่นด้วยกันได้นะคะ เธอจริงจังปะเนี่ย โอ้ไม่นะ ผู้หญิงเขาไม่มาเล่นที่นี่กันหรอก ว้าว เธอสวยมากเลยอ่ะ ดูหนุ่มนั้นมองฉันสิ เขาก็น่ารักอยู่นะ ผมบอกให้ออกไปไง เดี๋ยวนี้เลย มีแต่ผู้ชายเท่านั้นแหละที่จะมาเล่นฟุตบอลแบบเนี้ย เร็วๆเลยนะ กลับบ้านไปหาแม่เลยไป ฉันจะโชว์ให้พวกนายเห็นเองว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ฉันต้องเข้าร่วมทีมนี้ให้ได้ ไม่ว่าฉันจะต้องทำยังไงก็เหอะ ต้องคิดแผนสักหน่อยแล้ว ทำยังไงดีนะ พวกเขาต้องไม่ให้ฉันเข้าใกล้ลูกบอลแน่เลย จริงด้วย ทุกคนบอกว่าฉันหน้าตาเหมือนพี่ชายของฉันมากเลย แน่นอน ถ้าเขาต้องการผู้ชาย เดี๋ยวฉันก็จะเป็นให้ดู ไหนมาดูหน่อยซิว่าที่นี่มีอะไรบ้าง โอ้แบบนี้เยี่ยมไปเลย ฉันน่าจะใช้ได้นะ เสื้อผ้าผู้ชาย วิก แล้วก็ผ้าพันแผลน่าจะช่วยฉันได้ ฉันแค่ต้องพันหน้าอกของฉันแบบนี้ ตอนนี้จากแครี่ก็กลายเป็นข่าวแล้ว ไม่มีใครจำฉันได้แน่นอน ฉันต้องไปทำตามความฝันของฉันแล้ว ใจเย็นๆนะแครี่ เธอต้องทำได้แน่นอน ว้าว ดูสิ ใครมาน่ะ เด็กใหม่เหรอ สวัสดีครับ ผมคาล ขอผมร่วมทีมด้วยได้ไหม ได้สิ มือใหม่มาอีกแล้วล่ะ โอเคทุกคน ไหนมาลองทดสอบเขาหน่อยดีกว่า โอ้ไม่มีปัญหาเลยครับ ว้าวก็ไม่แย่นะ พ่อหนุ่มคนนี้ก็ทำได้ดีอยู่นะ พวกนายเห็นไหมอ่ะนั่นมันเจ๋งไปเลย เขาเยี่ยมสุดๆ ฉันเนี่ยเก่งที่สุดเลย ใช่ไหมล่ะ อุ๊ปส์ โทษทีครับ ผมดีใจเกินไปหน่อย อ้าวเขาไหนมาดูหน่อยซิว่านายจะทำอะไรได้บ้างน่ะ โอ้ไม่นะ นี่มันยากกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยล่ะ เร็วเข้า สู้เขาแครี่ เธอต้องทำได้ โอ้ไม่นะ นี่มันยากมากเลย นี่เขาไหนขอดูหน่อยซิว่านายทำอะไรได้บ้าง อดัม นายไปเป็นโกเลย ว้าวเตะได้เยี่ยมเลย นี่อดัม นายโอเคหรือเปล่านะเฮ้ยพวก ลุกขึ้นเร็ว นายเป็นอะไรของนายเนี่ย นี่เขานายเกือบทำให้ผู้รักษาประตูของเราตายแล้วนะวุบผมว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย นักกีฬาฟุตบอลเขาก็ต้องเล่นบอลเก่ง แถมยังต้องดูแลตัวเองดีมากๆ แล้วดูเหมือนว่าแครี่จะมีปัญหากับเรื่องนี้แหละ เป็นอะไรเหรอน้องชาย ฉันรู้แล้วมันยากใช่ไหมล่ะ เนี่ยแค่เริ่มต้นนะ เร็วเข้า ไปต่อกันเลย โอ้ไม่นะเมื่อไหร่จะซ้อมเสร็จเนี่ย โอเค ฉันทำต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะฉันคงไม่ได้เข้าร่วมทีมนี้แน่เลยสู้ๆนะแครี่เธอยอมแพ้ง่ายๆไม่ได้นะเธอต้องทำได้แน่นอนเร็วเข้าใกล้จะถึงแล้วล่ะ เธอทำได้ ใช่แล้วพวกเราทำลายสถิติใหม่แล้วล่ะ การออกกำลังกายนี่เยี่ยมไปเลยจริงด้วยเป็นการวอร์มร่างกายที่ดีมากเลยเนาะโอ้ว่าแต่เด็กใหม่เขาทำอะไรของเขาอะคาวนี่มันแค่อบอุ่นร่างกายนะนายได้ยินปะเนี่ยแค่ warm up นะเขา ถึงเวลาไปให้กำลังใจเขาหน่อยแล้วไอเดียนี่เยี่ยมไปเลยนายทำได้ดีมากเลยละพวกมันยากใช่ไหมล่ะ จริงเหรอแน่นอนนายเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราแล้วล่ะโอ้เจ๋งไปเลยขอบคุณนะพวกโดนไปหน่อยเป็นไงแบบนี้ต้องตลกมากแน่เลยดูสิโค้ชเขาเรียกนายแล้วล่ะ อุ๊บฉันบอกนายแล้วว่าการแกล้งแบบนี้มัน work ตลอดแหละใช่ ตอนนี้มันก็ไม่ใช่เวลาพักผ่อนหรอกนะฉันจะทำยังไงกับนายดีเนี่ย เร็วเข้าไทเลอร์ช่วยทำให้เขาตื่นหน่อยสินายนี่มันขี้แพ้ใช่แล้วนายขี้แพ้นายต้องการน้ำหน่อยไหมล่ะพวกโอเคส่งมือมาได้แล้วล่ะ นี่ชุดใหม่ของเธอเธอได้เข้าร่วมทีมแล้วอะไรนะโค้ชนี่คุณจริงจังปะเนี่ยว้าว นี่มันเยี่ยมไปเลย
Wow.
ไม่นะจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะโอ้หวัดดีจ้าฉันต้องการความช่วยเหลือหน่อยอะ ดูสิพวกเขาไม่ยอมให้ฉันเข้าทีมของพวกเขาด้วยอะโอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจัดการให้เองไว้ใจฉันเถอะโอเคบาย ไว้เจอกันนะ มันก็น่าจะ work อยู่นะ พวกเขาต้องตื่นเต้นมากแน่ โอเคทุกคนรอบสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้วนะพวกเราต้องคิดแผนให้ได้แล้วล่ะดูนะนายจัดการกับซ้ายเอาไว้เดี๋ยวฉันจะอยู่กองกลางเองโอเคส่วนนายนะอดัม นายเป็นโกไปเลยว่าไงพวกนายทำอะไรกันอยู่อ่ะขอฉันนั่งด้วยได้ไหม โอ้ช้าก่อนนะเขา เยี่ยมมากเลยล่ะอดัม ว้าวเมื่อไหร่เรื่องแบบนี้จะจบสักทีนะพวกเราหนีพวกขี้แพ้นี่ไปดีกว่า บางทีอาจจะเป็นโรคติดต่อนะเขาอยู่ไหนแล้วอ่ะมิเชลได้เวลาแล้วนะอ๋อใช่เธอมาแล้วล่ะ3 2 1
Hey.
หวัดดีจ้าหวัดดี ทำไมนายไม่โทรหาฉันล่ะโอ้นายเห็นนั่นไหมอ่ะ บ้าไปแล้ว ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยพ่อหนุ่มคนใหม่เขาเจ๋งมากเลยนะฉันคิดถึงนายมากเลยล่ะ นายต้องไม่รู้แน่เลยโอ้เรียบร้อย กอดกันพอแล้วล่ะ ไว้เจอกันนะจ๊ะที่รักโทรหาฉันด้วยนะฉันรออยู่ ว้าวนายเจ๋งสุดๆเลยอ่ะ มันทำแบบนั้นได้ไงอ่ะนายมาสนุกกับพวกเราสิแบบนั้นเจ๋งสุดๆเลยนะเร็วเข้าฉันกินแบบนี้ได้5 แก้วเลยล่ะอุ๊บฉันทาเล็บมาด้วยเหรอเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยอ่ะนายรู้เลยไหมน้องชายตอนนี้นายเป็นพวกเดียวกันกับเราแล้วนะใช่เจ๋งไปเลยล่ะ เยี่ยมเลย นี่แหละคือสิ่งที่ฉันพูดถึง เธอทำอะไรอ่ะ อุ๊ปส์วิวนี่มันร้อนมากเลยอ่ะ ไม่ต้องห่วงแล้วนะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่เป็นไร ฟังนะน้องชาย ฉันมีอะไรให้นายช่วย ฉันว่านายน่าจะช่วยฉันได้นะ งั้นรอแป๊บนะ ดูนี่สิ ฉันชอบผู้หญิงคนนี้มากเลย จริงปะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ ฉันหมายถึง ใช่ เธอก็โอเคอยู่นะ นายรู้เลยไหมนายเก่งเรื่องการจีบหญิงมากเลยล่ะ นายน่าจะช่วยฉันได้นะ แน่นอน ทำไมนายไม่บอกฉันก่อนหน้านี้ล่ะ โอเค ส่วนนายก็ต้องสอนให้ฉันออกกำลังกายด้วยนะ แน่นอน แบบนี้แหละ คือสัญญาของพวกเรา นี่มันซุ้มขายจูบเหรอ มันน่าตื่นเต้นมากเลยล่ะ ข้างในเป็นยังไงบ้างอะมันเจ๋งมากเลย ฉันไม่เคยจูบกับใครแบบนี้มาก่อนเลย จริงเปล่า เจ๋งไปเลย ฉันรอเวลานี้มาตั้งนานแล้ว โอ้ว้าว นี่แหละที่ฉันต้องการ เฮ้ย เรามาจูบกันเลยไหมครับ ผมพร้อมแล้วล่ะ โอ้โอแต่ฉันไม่อยากจูบกับนายเลยอะงั้นนายจูบกับเครื่องดูดฝุ่นไปก็แล้วกัน หวังว่านายจะชอบนะ โอ้เธอเก่งมากเลยอะพิเศษสุดๆเลย เยี่ยมมากเลย อย่าลืมกลับมาอีกนะ นี่พวก เยี่ยมมากเลยล่ะ ฉัน happy มากเลย โอเค ตอนนี้ตาฉันละ นี่ นายจะไปไหนอะนี่มันตาฉันนะ ใครคนต่อไปคะ โอ้สวัสดีค่ะ ฉันไม่คิดไม่ฝันเลยอะสวัสดีครับ คุณเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ดีมากเลยค่ะ นี่ไทเลอร์ นายไปอะไรของนายอะทุกอย่างก็โอเคแหละ ว่าแต่แผนว่าไงนะ นี่เอาช่อดอกไม้นี้ไป แล้วเอาไปให้สาวของนายนะ ใจเย็นๆ แล้วก็นั่งใกล้ๆเธอ นายลองเอาแขนของนายโอบเธอไว้ก็ได้ ไม่ต้องห่วงนะ ทำตัวให้แข็งแรง มันต้องโอเคแน่นอน เดี๋ยวนายก็จะได้เห็นเอง โอเค ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ใจเย็นๆไว้นะ ฉันบอกว่าฉันเข้าใจแล้ว นายไปได้แล้ว มันต้องโอเค คืนนี้ต้องเป็นของเรา ดูเหมือนว่าจะมีคนมาสายนะสวัสดีค่ะ ขอโทษที่มาสายนะคะ โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณสวยมากเลยอะเอานี่ไปเลยครับ นี่ของคุณ อุ๊ปส์ ขอโทษนะครับ ผมนี่ซุ่มซ่ามสุดๆเลยอะโถเอ้ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย นี่ชิคาวฉันอยากให้นายช่วยอะได้ยินฉันไหมเนี่ย โอ้ไม่นะ ตอนนี้เลยเหรอ ฟังนะ ไทเลอร์ เดี๋ยวฉันกลับมานะ รอแป๊บหนึ่งได้ไหมอ๋อ ได้สิครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่เป็นไรหรอก นายนี่มันห่วยจริงๆ นี่ นายอยู่ไหนนะ ไทเลอร์ ฉันอยู่นี่ นายทำฉันตกใจหมดเลย นายทำได้ไงอะโอเค นี่ ให้ไอศครีมกับเธอเลย โอ้เยี่ยมไปเลย ทำไมฉันคิดเรื่องนี้ไม่ออกเลยนะ โอเค ฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะ โชคดีนะไทเลอร์ ขอบคุณนะ นายนี่มันเพื่อนแท้จริงๆ ฉันจะทำยังไงเนี่ยถ้าไม่มีนาย ฉันกลับมาแล้วค่ะ ว้าว ไอศครีมเหรอ น่ากินมากเลยอะตามสบายเลยนะครับ คุณอยากได้อันไหนครับ ฉันว่ามันก็เหมือนกันนะคะ อุ๊บ ไม่นะ ฉันพลาดอีกแล้วล่ะ ใช่ ฉันเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ นี่อย่าเศร้าไปเลย ฉันแบ่งให้นายด้วยก็ได้ ตลกจังเลย งานนี้ของนายนะ เยี่ยมเลย หวานมากเลยล่ะ จริงๆแล้วฉันลืมบอกอะไรนายไปอย่างอ่ะ นี่ไทเลอร์ นายได้ยินฉันไหมเนี่ย เป็นยังไงบ้างอะบอกฉันหน่อยสิ ฉันอยากรู้มากเลย โอ้ มันเยี่ยมมากเลยล่ะ เธอเจ๋งมากเลย ตอนนั้นเยี่ยมมากเลยนะ ฉันว่าเธอก็ชอบฉันเหมือนกันแหละ จริงป่ะ งั้นตอนนี้นายต้องช่วยฉันแล้วล่ะ ไม่เป็นไร เราสัญญากันแล้วนี่ เร็วเข้า ใช้ขาของนายเร็ว จริงๆ แล้วนายก็ทำได้ดีอยู่นะ เร็วเข้าน้องชาย รับบอลเร็ว perfect เลย นายทำได้ดีมากเลย ตอนนี้ไปพักกันก่อนดีกว่า โอ้ ไทเลอร์ ฉันคิดถึงนายมากเลยอะเชื่อผมเหอะ ผมคิดถึงคุณมากกว่าอีกนะแครี่ เร็วเข้า เขาขยับให้เร็วกว่านี้อีก นายเห็นเทคนิคของฉันแล้วใช่ไหม ตอนนี้นายต้องทำตามฉันแล้วแหละ นี่นาย ได้ยินฉันไหมเนี่ย มาทำด้วยกันเร็ว เร็วเข้า ตานายแล้ว เร็วเข้า ลุกขึ้นสิ มาทำด้วยกันเร็ว แครี่ แครี่สุดที่รักของผม ถึงเวลาต้องบอกลากันแล้วเหรอ โอ้ นายนี่รีบจังเลย เอาแค่จุ๊บไปก่อนก็แล้วกัน ไว้เจอกันนะจ๊ะไทเลอร์ โอ้ ผมจะคิดถึงคุณนะครับ ที่รัก รับบอลนะ เดี๋ยวฉันรับเอง ขอโทษทีนะ หวังว่านายจะไม่เจ็บมากนะ อะไรเหรอ อ๋อใช่ ฉันเจ็บมากเลยล่ะ นี่มันแย่มากเลย มันเจ็บมากๆเลยล่ะ อย่าทำแบบนี้อีกนะ นี่เพื่อน นายตื่นได้แล้วล่ะ ตื่นเร็วเข้า วันนี้เรามีซ้อมกันนะ อะไรนะ มีซ้อมเหรอ ตอนนี้เลยเหรอ ฉันต้องรีบหน่อยแล้ว โอ้ว้าว เธอเป็นผู้หญิงหรอกเหรอ แครี่เหรือครับ อุ๊ปส์ ฉันอธิบายได้นะ
Oops.
คุณชอบเรื่องราวความรักของพวกเราไหม คุณจะทำยังไงให้ฝันของคุณเป็นจริงเหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่เกี่ยวกับความรักแบบนี้ของพวกเราในช่อง Troom Troom Wow